ส่วนความเคลื่อนไหวของไทยลีกล่าสุดนายกรวีร์ ปริศนานันทกุลรองประธานบริษัทไทยลีกก็พูดถึงความพร้อมแล้วก็โอกาสที่แฟนบอลนั้นอาจจะสามารถเข้าชมไทยลีกในสนามได้ในงาน Meet the Warrior ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับซึ่งก็บอกว่าตอนนี้สมาคมก็รอลุ้นว่าสถานการณ์โควิดถ้าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆก็มีโอกาสที่ทางศบคนั้นจะปลดล็อกให้การแข่งขันไทยลีกมีผู้ชมในสนามได้สมาคมก็รอความคืบหน้าจากศบคอีกครั้งว่าจะมีความเห็นอย่างไรก็คาดว่าภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะครับหรือว่าปลายเดือนกุมภาพันธ์น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมส่วนประเด็นที่บางจังหวัดได้ออกคำสั่งอนุญาตให้แฟนฟุตบอลสามารถเข้าชมเกมได้เนื่องจากไม่มีผู้ติดเชื้อนายกรวีบอกว่าเบื้องต้นนะครับขอให้ทุกจังหวัดนั้นปฏิบัติตามคำสั่งของศบคคือให้จัดการแข่งขันแบบไม่มีคนดูเหมือนเดิมไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยๆก็น่าจะมีการประกาศปลดล็อกตามมานะครับส่วนโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกค่ำวันนี้นะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีราชบุรีครับจะพบกับโปลิศเทโรแล้วก็อีกคู่หนึ่งในเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ สิบเก้านาฬิการะยอง เอฟ ซี จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ